สวัสดีพี่น้องทางฟังไทยและก็สปปลาวตลอดฮอดพี่น้องที่ว่าอยู่ในลูกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวเนื้ออุดมใส่ VIP ก็ได้มีโอกาสดีๆได้รับอ่าคําอ่าคําถามเนาะหรือว่าคําแบบว่าคอมเมนต์เนาะที่ว่าจากอ่า FC ทั้งหลายเนาะที่ว่าได้ติดตามบ่าวเนื้ออ่าอยู่ตลอดเวลาเพิ่นก็ได้อ่าักถามเพิ่นก็ได้ถาม คอมเมนตะ์เนาะอยู่ในซอง youtube ของเบาเนื้อเองบางทากอก็คอมเมนต์อยู่ในเพจเฟซบุ๊กของเบาเนื้ออุดมไัยวีไอพีเองเนาะพี่นอ้องว่าเป็นอย่างสาฮุมคือว่าบบมีซอง youtube เป็นของตัวเองเป็นอย่างเบาเนื้อคือบทสั y ง u t u b e ให้สาฮุมเนาะ,อะตอนนี้เบาเนื้อกิได้เอาคำถามนี้ไปถามสาฮุมเพิ่นเนาะเพื่อว่า อาจจะได้เอาคําตอบอาจากปากของสาวหุม่มคนเองเนาะมาฝากให้พี่น้องก็คือ FC เอฟซีเฮาเนาะพี่น้องไปเขาไปเบิ่งนํากันเลยเอาล่ะตอนนี้พี่น้องเฮากะสีพาพี่น้องไปหาสาวหุ่มนั่นเองเนาะพี่น้องว่าเพิ่อนอยู่เฮือนบอ่เนาะว่าจะไปถามคำตอบเนาะอยากรู้คำตอบ อยากจะเอาคําตอบเนาะมาฝากให้ FC ที่ว่าได้ถามอา่าบ่าวเหนื่อยตลอดเวลาเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็ถือว่ามาฮอดเฮือนซาหุ่มเป็นที่พอแล้วเนาะพี่น้อง,อ,อ,งอันนี้สิเป็นเฮือนซหุ่มนั่นเองพี่น้องเนาะอเฮาสิพาพี่น้องเฮาไปอ่าถามซาหุ่มเนาะซหุมห่มอยู่เฮือนบอ่อ๋อพอดีเนาะพี่น้องอื้อซาหุ่มเพิ่นอยู่เฮือนกะสิพาพี่น้องเฮา ขึ้นไปทําส่าห่มเลยเนาะโอ้มาบ่ครบอ่ะบ่คบเตมานี่อ้พอดีส่ห่มมื้อนี้เนาะนี่สหมเฮาอยู่นี่เองพี่น้องเนาะอล่ะพี่น้องตอนนี้ก็าเนื้ออุดมไ p ก็ถือว่าขึ้นมาฮอดอยู่เฮือนสหมเป็นที่อแล้วเนาะอ่า ที่ว่านั่งทั้งรังนี่ก็เป็นสหุ่มนั่นเองพี่นอ้องตอนนี้ก็มาสอบถามเรื่องราวของเอซที่ฝากมาว่าอยากติดตามช่องยูทูบของสหุ่มแลวก็เป็นอย่างเบาเนื้อคือบบตั้งช่องยูทูบให้สหุ่มเป็นของตนเองเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาให้คําตอบจากสาหุ่มเองเนาะว่าเป็นอย่างยนอนย่างเนาะพี่นอ้องสวัสดีสหุม่ม จได้กะตอนนี้กะอยากบอกใครสะฮุมเนาะว่าเอฟซีไล่คนเนาะเพรานว่าคิดฮอดสะฮุมหลายเนาะแล้วก็ติดตามสะฮุม่มแบบว่าเป็นพิเศษอันแหละเนาะจะได้กะฝากความคิดฮอดอันน่าเอฟซีเด้ดูจากคำทรงคำเพื่อให้เอฟซีเขาดีใจเดเนาะเพราะว่าเอฟซีไล่คนกะว่าคิดฮอดแล้วก็ติดตามสะฮุมอยู่ตลอดเวลาเนาะสบายดีอันเอฟซีเดาดู พี่น้องนะสะฮุมเพ,พิ่นกว่าคิดฮอดเอฟซีคือกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยากสิถามว่าอันนี้เอออันนี้เป็นน้องน้องอ่ะโอ้คิดว่าเป็นลูก <c oughs> <อ>ูแม่มีน้องจักคนมีน้องจักษ์คนมีน้องซ้ำคนวาแห้งหนั่นึงเด้อบริญยิ้มีน้องซ้ำคนเนาะแล้วก็มีน้องสายจักคนคนหนึ่ง น้องสาวเด้2คนอ๋อมีสหุมเพิ่นมีน้องสายคนนึงเนาะแล้วก็น้องสาว2คนเนาะพี่น้องอืมยังเฮียนน่ะยังเฮียนโรงเฮียนตอ๋อสหุมนี่บ่เข้าแล่บ่เข้าคือว่าบ่เข้าออกฮอดยังออกอนึงอ๋อคือว่าออกเฮียนบ่เฮียนต่อ ได้ช่วยแม่เฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็จําเป็นต้องได้ออกโรงเรียนเนาะเพื่ออ่อช่วยแม่เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเออแล้วก็ตอนนี้ก็สิเข้าถามเนาะสหุมเพิ่นอ่าเป็นหยังอันน่ะสหุมอันแว่าตอนนี้ FC ฝากมาถามเนาะว่าอ่าสหุมเป็นหยังคือว่าบ่มีช่อง FC ตเองหรือว่าอ่าเป็นอันน่ะเป็นช่อง YouTube เนาะที่ว่าให เอพซีติดตามว่าเอพซีไลายคนเพิ่นอยากติดตามเนาะอยากทำสักพ่ดว่าอยากอยากเฮ็ดช่องยูทูบของตนเองบ่หรือว่าอยากให้เบาเนื้อตั आ, Auch, YouTube, ้งช yeah, ่องยูท <um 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 ูบให้บ่หรือว่าจะได้ลองทำสักพูมดูว่าจังดเกอยตั่งทรออ้ยากตั้งอยู่แต่โทรศัพท์บอดีเนาะพี่น้องเป็นเป็นอย่างโทรศัพท์บอดีมันมันเป็นกองแตกอ๋อเนาะกองแตกมันก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้อง กล้องแตะก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะที่ว่าสําคัญถ้าว่าฮากกล้องบอดีมันก็โบสมาทายฮู้โบสมาทายวิดีโอได้น้องพี่น้องถ่ายได้แต่ว่าอาจจะบ่เห็นน้องพี่น้องแล้วก็สะหุมบ่บ่คิดอยากจะซื้อไหมโบ่หรือว่าจะได้ก็อยากเอาแต่บ่มีบ่มีเงินอ๋อเป็นอย่งนนเปมาก็อยากเอาอันใหม่อยู่แต่ว่าบ่มีเงินเนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยัง่างก็ อันใดก็บ่าวเนื้อก็คิดว่าจะพยายามเนาะอันน่ะสิสร้างช่อง YouTube ให้เอ่อชาวฮุมเพิ่นในกรณีที่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่พร้อมเนาะบ่เพราะว่าบ่มีอันน่ะแปลว่าโทรศัพท์มันบ่ดีหั่นน่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่ายังบ่พร้อมเทื่อก็บ่เป็นหยังกมื้อหน้าสิค่อยค่อยสร้างเนาะกว่ายังมีโทรศัพท์ใหม่เนาะยังมีโทรศัพท์ใหม่ค่อยสร้างให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือว่าแหละเสาวุ้มเพิ่นก็อยากสร้างอยู่แต่ว่าโทรศัพท์บอดี้กล้องแตกเนาะพี่น้องก็เลยว่าอยากเอาอันใหม่กับ่มีเนาะคือว่าบ่มีเงินไข่เพียงพอแหละพี่น้องเนาะส่วงนี้ก็ถือว่าเงินก็คือว่าแหละเงินกาล์เฟอร์ราคาสินค้าก็ถือว่าแพงขึ้นเนาะพี่น้องก็เลยว่าอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งเนาะที่ว่าอาจะบ่มีเงินไข่เนาะที่ว่าจะซื้อโทรศัพท์มา มาไซใหม่ได้เนาะพี่น้องบอเป็นยังเบาเนื้อกับชิพาย,ยิามแหละเนาะสิซอกวิธีทางเนาะหรือว่าช่วยสะฮุมเพิน่นเนาะเพื่อให้สร้างช่องยูทูปให้เพิน่นแล้วก็ให้เอฟซีทั้งหลายได้ติดตามตอนต่อไปเนาะพี่นอ้องสำหรับตอนนี้กการสัมภาษณ์การอาธิธรมตัวจริงจากาเสียงของอสะฮุมเนาะให้พี่น้องเาได้ยฮู้แล้วก็คิดว่านี่ก็จะเป็นคำตอบ สิ่งสำคัญเนาะพี่น้องที่ว่าโดยเฉพาะกับแมนเอฟซีที่ว่าได้ทำเบาเนื้ออยู่ตลอดเวลาว่าเป็นอย่างคือว่าบูสร้างซองยูทู e ให้สะหุมเป็นอย่างสะหุมคือบมมีซองยูทูปเป็นของตนเองเนาะกะตอนนี้กะพี่น้องเรือว่าเอฟซีเขากะจะได้รับคําตอบจากสะหุมเนาะแต่ว่าอาจจะบแมนคําตอบของเบาเนื้อเองเนาะพันมาเบาเนื้อกะตอบให้อยู่แต่ว่ากับีบโบจะแจ้งเนาะสีโบอ่าสัจจิน ส่าซําเจ้าของเองเนาะพี่นอ้องอ่าจังได๋กะย่าเนาะสําหรับคลิปนี้การอ่าน่ะสัมภาษณ์การเอาคําตอบจากซาหุมมาฝากให้พี่น้องกะสิมีเท่านี้เนาะอ่าจังได๋กะขออ่าให้ซาหุมเว้ามีหยังบ่ที่ว่าเว้านํา f ีเฮาเด้อจักหน่อย อะกับคอฝา้าใครพี่นอ้องาว่าอยากให้กำลังใจสะุมแล้วก็กำลังใจให้เบาเนือ้อรุมงใส่ VIP ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาเนื้อสีเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้คอเกาอ่าคำว่าสบายดี